สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาพร้อมกับสุดยอด SUV หนึ่ง คันเลยนะครับ อันนี้ที่ผมได้มานะครับก็จะเป็นตัว GLC สามร้อย E AMG นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักมันดีกว่าว่าทำไมมันเป็นหนึ่งใน SUV ที่หลายๆ คนจับตามองมากที่สุดเลยณเวลานี้นะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยก่อนดีกว่านะครับ ดีไซน์รถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้ที่ผมได้มาจะเป็นตัวชุดแต่ง AMG นะครับผมซึ่งจะเป็นตัวท็อปสุดของเขานั่นเอง ก็จะได้กระจังหน้าที่ค่อนข้างดุดันนะครับกระจังหน้า styling เป็นแบบ Diamond Grille เหมือนเดิมนะครับผมก็ตามสไตล์เบนซ์เลย อันนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็โลโก้นะครับแน่นอนก็จะเป็นโลโก้เบนซ์แบบดาวจมนะครับผมเดี๋ยวนี้ไม่มีดาวลอยแล้วก็จะเป็นดาวจมหมดเลย แล้วตัวกระจังหน้านี้ก็จะเป็นแบบแก้วด้วยนะครับ เพราะว่าตัว Mercedes-Benz อันเนี้ยที่ผมได้มารีวิวเนี่ยตัวนี้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างในเยอะเลย เพราะว่ามีจะมีตัว ออปชันที่เรียกว่า Distronic มาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักข้างในนะครับไอ้ Distronic เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์หลาย ๆ อย่างเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็กันชนหน้าข้างหน้านะครับก็จะมีpark sensor มาทั้งหมด หก จุดเลย ครบคันแน่นอน แล้วผมชอบดีไซน์นี้จริง ๆ ดีไซน์มันดูแบบดูเท่มากขึ้นจริงๆนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบใหม่แล้วเนาะก็เป็น facelift แล้วแน่นอนการเปลี่ยนแปลงไฟก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เขาเปลี่ยนมา ซึ่งไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟแบบ Multi Beam LED นะครับผมพร้อมกับ Daylight ที่เป็น Daylight ข้างบนกับข้างล่างเลย ซึ่งทำออกมาได้สวยงามมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟเองนะครับ ก็จะมีตัวหลอด LED อยู่ข้างในไฟใหญ่นะครับ จะมีตัวหลอด LED อยู่ข้างในประมาณ แปดสิบสี่ หลอด ซึ่งจะควบคุมโดยระบบชิปประมวลผลทุกอย่างเลยนะครับทำให้ไฟตัวนี้อัจฉริยะมากๆนะครับ มีทั้ง Auto High Beam Assist นะครับ หรือการเปิดไฟสูงอัตโนมัติ หรือว่า Corner Light มาให้ด้วยนะครับ หรือว่าเวลาแบบเราหักซ้ายหักขวาตัวไฟมันก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าครบครันกับไฟตัวนี้ค่อนข้างฉลาดมาก แล้วก็ไฟสูงนะครับผมของตัวรถคันนี้สามารถสาดได้ไปถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรเลย คือรถสมัยนี้คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไปขับรถที่มืดๆแล้วมองไม่เห็นเลยคือไฟมันสว่างสดใสมากและไม่แยงตาชาวบ้านเราด้วย เพราะว่าตัว Multi Beam LED เนี่ยตัวชิปประมวลผลเนี่ยเขาจะรู้ว่ารถที่กำลังสวนมาเนี่ยไอตัวไฟที่อยู่ข้างในเนี่ยควรดับตรงไหนเพื่อไม่ให้แสบตาชาวบ้านเขาอันนี้ถือว่าทำออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มาถึงข้างของเรานะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยที่แม็กของเราเลยดีกว่านะครับแม็กของเจ้า Mercedes-Benz GLC คันนี้ก็จะได้เป็นแม็กสีอ่ะเป็นแม็กขอบขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ สีก็จะเป็นสี two-tone ระหว่างดำกับสีเงิน ซึ่งสีดำสีเงินเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมาก แล้วก็โลโก้ใหม่ของเบนซ์เดี๋ยวนี้ก็ตามแต่ก่อนอะโลโก้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มแต่เนี้ยเป็นสีดำมาเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเท่มากขึ้นด้วย ส่วนจานเบรกข้างในนะครับก็จะเป็นดิสเบรกนะครับพร้อมกับรูระบายอากาศให้ด้วยนะครับเพื่อ การเบรกที่ดีขึ้น แล้วก็มีคาลิปเปอร์เขียนคำว่า Mercedes-Benz ให้อีกด้วย คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว รถสมัยก่อนเวลาเราซื้อมาเราต้องเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนเบรกให้มันดูเท่ขึ้นนะ แต่นี้คือแบบมาจากโรงงานก็เท่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถือว่าดีแล้วก็ได้ยางเป็นมิชลิน Latitude Sport สาม มาให้ ก็ถือว่าเป็นยางเกรดที่ค่อนข้างพรีเมียมหนึ่งยันเลยนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเบนซ์มีบางช่วงบางคราวเนี่ยให้ดันลอปมาบ้างให้ฮันคุกมาบ้าง แต่คันนี้ได้มิชลินมาก็ถือว่าโอเคเลย ประตูของเจ้าตัว GLC สามร้อย อี คันนี้นะครับ ก็จะเป็นประตูแบบ keyless go นะครับผมไม่ต้องใช้กุญแจในการปิดเปิดรถนะครับ แค่แตะปุ๊บมันก็สามารถล็อกได้เลย trim ของเขาก็จะเป็นแนวออกแนวสี Luxury หน่อยนะครับผมมันจะไม่ใช่สีดำจ๋าให้มันดูแบบสปอร์ตไปเลย อันนี้ก็จะออกแนวเป็นสีแบบโครเมียมนะครับผมซึ่งจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสว่างตามากขึ้นดูหรูมากขึ้นนะครับ มาต่อเนื่องกันที่ข้างหลังของเจ้า GLC คันนี้นะครับผมซึ่ง GLC คันนี้อย่างที่ผมบอกก็คือเป็นตัว Facelift แล้วนะครับ ก็จะเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าตรงนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ก็คือไฟท้ายของเขา ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เต็มตัวนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ ซึ่งคำว่า Facelift เนี่ยคือการเอารถ รุ่น อย่าเรียกว่ารุ่นเก่า รถที่ขายอยู่ปัจจุบันแต่ทำให้มันใหม่มากขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ใช่เป็นการ model change ก็คือการเปลี่ยนแปลงดีไซน์นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากับไฟท้าย ซึ่งไฟท้ายตัวนี้เปลี่ยนไปแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าเขาเปลี่ยนเรื่องดีไซน์ไปเลยนะครับ ดีไซน์ตัวเก่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นขีด สอง ขีดเนาะ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ สอง ก้อน ปกติ สอง ขีด อันนี้ สอง ก้อนนะครับ ก็จะทำให้ดู modern มากขึ้นนะครับ ดูเท่มากขึ้น ดูน่ารักมากขึ้นดีกว่า อย่าเรียกว่าดูเท่ ส่วนตัวผมมองว่ามันดูน่ารักมากขึ้น ดู modern มากขึ้น ดูทันสมัยมากขึ้น ดูอวกาศมากขึ้น ก็แน่นอนนะครับเขาตอบโจทย์ได้เลยสำหรับคำว่า facelift ตรงนี้นั่นเองนะครับ กันชนของเจ้า GLC คันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว AMG Edition ซึ่งจะมีความสปอร์ตนิดนึงนะครับ โดยที่ว่าเขามี diffuser เล็กๆทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ท่อนะครับก็จะเป็นท่อคู่เนาะ แต่ว่าเป็นท่อตัน <laughs> เป็นท่อตันนะครับ ท่อจริงๆเนี่ยจะออกอยู่ข้างใต้นี้นะครับผม ถ้าเกิดคุณเอามือมาอังตรงนี้ ไม่มีท่ออ่าไม่มีอากาศออกมานะครับ อยู่ข้างล่างนี้นั่นเอง ก็จะทำออกมาเป็นดีไซน์มากกว่านะครับผม แต่ว่าท่อจริงๆ จะอยู่ข้างล่างนั่นเอง ส่วนตัวฝาท้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านี่ กดปึ๊กเดียว เลื่อนขึ้นเลยนะครับ แน่นอนคนขับเบนซ์นะครับผมก็ไม่ได้ต้องการการใช้แรงออกเยอะนะครับผมเน้นความสะดวกสบาย ตัวนี้ก็ cover มาให้นะครับ ก็คือการใส่ตัวฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ ฝาท้ายข้างในนะครับผมในการใส่ของนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ในตระกูล GLC เนี่ยจะเป็น SUV ขนาดกลางนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยสำหรับคนที่จะซื้อรถคันนี้อย่างเช่นเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับเพิ่งลูกเพิ่งคลอดนะครับผมอยากใส่ stroller สองอัน อันนี้สามารถใส่ได้สบายเลย หรือว่าถ้าเราจะไปต่างจังหวัดนะครับผมใส่กระเป๋าเดินทางแบบขนาดใหญ่เนี่ยสองสามใบได้สบายๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณมองว่ามันยังไม่พอนะครับรถสามารถ พับเบาะได้ด้วย แล้วการพับเบาะของเจ้า GLC คันนี้นะครับผมชอบมากเพราะว่ามันมันไม่ต้องทำให้ผมต้องไปนั่งมุดนู่นมุดนี่แกะนู่นแกะนี่นี่ ปลายนิ้วสัมผัสนิ้วชี้นิ้วเดียวกดปาก พับลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นกระบะย่อมๆเลย สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลย ทางเบนซ์คันนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็โดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถตัวที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเขาก็จะมีพื้นที่สำหรับการใส่แบตนิดนึง มันก็เลยจะทำให้ตัวท้ายหลังเนี่ยมันจะไม่แฟลตลงไปแบบตรงๆเลย ก็จะมีแบบ เหมือนบันไดขึ้นมานิดนึงนะครับผมอันนี้ก็จะอาจจะเป็นข้อเสียของของตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นที่เก็บของอีกเล็ก ๆ น้อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเอาไว้เก็บพวกสายชาร์จหรืออะไรก็ว่ากันไปเลย โอเคข้างหลังของเจ้า GLC ก็ประมาณนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยเออถ้าเกิดเราไปปิกนิกอะคือมันเป็นที่นั่งได้สบายๆเลยนะครับผม มันเป็นรถที่ผมมองว่าโอเคเลยนะ คือถ้าเกิดซื้อไปอ่ะเราไปต่างจังหวัดเราไปนู่นไปนี่เราใช้ในเมืองก็ได้ มาดูเครื่องยนต์ของเรานะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Benz GLC คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และมาพร้อมกับระบบไฮบริดที่เป็น plug-in hybrid และให้แรงม้าเพิ่มเติมจากตรงนั้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า รวบรวมแรงม้าเข้ามาด้วยกันทั้งเครื่องทั้งแบตเตอรี่นะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยได้แรงม้ามาทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับผมแล้วก็จับคู่กับเกียร์ เก้า speed ทำ top speed ได้ สองร้อยสามสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง และศูนย์ถึงร้อยคันนี้นะครับ เพียง ห้า วิกว่าเท่านั้น โอ้โห เป็นตัวเลขที่ไม่ใช่ SUV เลย เป็นตัวเลขที่เหมือนรถสปอร์ตชัดๆเลยนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลย แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองในการใช้งานของรถคันนี้ ตอนที่ผมขับกลับมาผม test ดูเลยนะครับ ผมใช้ขับจะอ่าขับผมกับผมไปซื้อรถคันนี้จากบางนามา มาถึงนี่นะครับผมก็ระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโล ผม test ไว้เลย ต่ออ่าตัวนี้มันจะ average อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลย ผมก็ขับอยู่ประมาณ เก้าสิบ ร้อย ไม่เกิน ร้อยยี่สิบ ไปไปมามาอยู่ประมาณนั้น ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมและใครที่ซื้อรถคันนี้แล้วหมั่นชาร์จแบตนะ ถ้าหมั่นชาร์จแบตนะครับทุกเช้าของทุกๆวันนะครับผมคุณจะได้ ยี่สิบสี่ กิโลฟรีๆเลย แทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลย คือใครที่ manage ตรงนี้ได้นะครับผมมองว่ารถคันนี้ประหยัดกว่าดีเซลอีกด้วยนะ ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเกิดคุณขับในเมืองแล้วคุณใช้งานแบบแค่ไปส่งลูกรับลูกอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งคุณใช้ไม่ถึงหรอกครับ ยี่สิบสี่ โลนะครับก็ถือว่าโอเคเลยถึงว่าถึงอ่าถ้าเกิดอย่างนั้นคุณไปถึงทำงานอ่าแบตหมดพอดี <laughs> คุณไปชาร์จที่ทำงานกลับบ้านแบตหมดพอดี ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับผมใช้แค่ไฟฟ้าประหยัดมากๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์เจ้า Benz GLC คันนี้นะครับผมมาต่อที่ภายในของเจ้า GLC สามร้อย อี Facelift คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเรื่องดีไซน์เนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับกับก่อนตัว Facelift นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าเบาะเบิดทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแบบเต็มตัวนะครับเป็นเบาะหนัง Artico นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัว ปรับเบาะที่เป็นปรับเบาะแบบไฟฟ้าเต็มตัวพร้อม Memory Package อีก สาม จุดนะครับ และยังมีตัว Lumbar Support มาให้อีกด้วยนะครับ ก็คือตัวดันหลังมาให้ ก็เท่ากับว่าเบาะตัวนี้เนี่ยทำงานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีครบทุกอย่างนะครับ เหลืออย่างเดียวที่ไม่มีคือเบาะนวดนะครับผมก็ถ้าเกิดมันมีนี่ก็คงไม่ได้ขายราคานี้แน่นอนนะครับผมก็ถือว่าได้มาครบครันเลย หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบใหม่แล้วนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าหน้าจอแบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เนี่ยก็สามารถ touch screen ได้แล้วนะครับผมไม่ต้องง้อตัว trackpad อะไรแล้วนะครับ สามารถใช้ touch screen เล่นได้เลยก็จะสะดวกมากขึ้นสำหรับหลาย ๆ คนนะครับ เดี๋ยวผมมาดูฟังก์ชันของเขาเลยดีกว่าว่ามี เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ แล้วเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับอ่ะไล่จากหน้าเมนูแรกนะครับ ก็จะเป็นวิทยุเรดิโอทั่วไปนะครับผมไม่มีอะไร หน้าที่ สอง โทรศัพท์นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ หน้าที่ สาม นะครับคือ อี คิว เอาไว้ดูพวกสถานะเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์คันนี้นะครับผมอย่างเช่น Charging Option เนี่ยมันก็สามารถเนี่ยเซตได้ว่าจะให้ชาร์จตอนไหนอะไรยังไงนะครับผม maximum charge current เอาชาร์จกี่แอมป์อะไรอย่างนี้เพื่อให้รถชาร์จเร็วขึ้น หรือว่าให้รถเนี่ยชาร์จแบบในระยะปกติของมันเพื่อให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยคงทนมากขึ้นก็สามารถเซตได้นะครับ ดู consumption ได้แบบ real time เลยนะครับ ว่าตอนนี้เราขับไปเนี่ยใช้น้ำมันไปมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Navigator นะครับผมซึ่ง Navigator อันนี้ก็เหมือนตัวโฉมที่แล้ว แต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นตรงที่ว่าเขามีระบบ Live Traffic มาให้ก็คือระบบดูว่าตอนนี้ไอ้ถนนเนี่ยมันติดไม่ติด มันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นเด้อคนใช้ Google Map นะครับ แต่สำหรับที่มันติดรถมาให้อยู่แล้วเนี่ยทางเบนซ์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มี Live Traffic มันจะมีแค่บอกทิศทางเฉยๆไอตัว Live Traffic มันก็จะทำให้ตัว Navigator ที่ติดรถมาเนี่ยฉลาดมากขึ้นนะครับผมก็คือใช้งานได้ง่ายขึ้นตรงที่ว่าเราจะได้รู้แล้วว่าเราควรเลี่ยงหรือไม่เลี่ยงเส้นทางนี้นะครับอ่ะต่อไปจาก Navigator ก็จะเป็น Media นะครับผมซึ่ง Media รถคันนี้นะครับก็สามารถฟังเพลงได้หลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีแผ่น ซี ดี แล้วนะครับผมก็จะมี Bluetooth ยู เอส บี เอส ดี card ก็ตัดออกไปนะครับผมแล้วก็ตัว ยู เอส บี เนี่ยที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นตัว Type C แล้วนะครับก็เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับนี่ตัวหน้าจอของ iPhone ผมขึ้น Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเล่น Apple CarPlay ในนี้ได้เลยนะครับแค่เสียบตัวสายตัว Type C เข้าไปนะครับ มันก็ auto run ให้เลยนะครับผมก็สามารถกด Apple CarPlay แล้วก็เล่นได้เลย และใครที่ไม่ชอบ map ที่มันติดรถมาให้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็สามารถใช้ Google Map ได้นะครับผมการใช้งาน Apple CarPlay ก็เหมือนเราเล่นโทรศัพท์ iPhone เครื่องหนึ่งเลย ก็ใช้งานง่ายนะครับผมอ่ะต่อมาจาก Media แล้วก็จะมีตัว Comfort นะครับ อันนี้เอาไว้ปรับสีภายในรถเนาะก็สามารถปรับได้นะครับ หกสิบสี่ เฉดสีเลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆ หรือว่าเราจะใช้เป็น Multi Color ก็ได้ให้มันวิ่งทุกสีเลยก็ได้นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็น Mercedes Me and App นะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถโหลดแอปเข้ามาในมือถือ แล้วก็ดูตัว status ของรถได้นะครับ หรือโหลดแอปเข้ามาในตัว Mercedes อ่าตัว เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ อันนี้ก็ได้ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น Setting Setting อันนี้นะครับผมก็เหมือนตัวรถ ตัวโฉมที่แล้วเนาะครับก็จะมี Assistant นะครับเกี่ยวกับพวกกล้องนะครับผมพวกระบบความปลอดภัยของตัวรถก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ เลื่อนลงมาก็จะเป็น Air นะครับ Air ก็ง่ายๆ ใช้งานง่ายๆนะครับเป็น Air แบบ Dual Climate Control นะครับผมสามารถปรับอิสระอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่างสบายๆเลยนะครับลงมาข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับปุ่ม shortcut ที่ผมบอกไปนะครับก็จะมี telephone มี Navi นะครับมี Radio Media มี Setting ของรถแล้วก็มี Favorite ที่เราสามารถตั้งได้นะครับส่วนล่างมาอันนี้ก็จะเป็นที่วางของทั่วไปไม่มีอะไรนะครับผมเป็นแก้วใส่แก้วใส่อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น touchpad แล้วซึ่งเป็น touchpad แบบใหม่ ถ้าคุณถ้าคุณเคยใช้รถเบนซ์สมัยก่อนหรือว่า GLC สมัยก่อนมันจะเป็นตัวหมุนๆด้วยแล้ว touchpad ด้วยไอ้ตัวหมุนๆเนี่ยหายไปแล้ว ตัว touchpad จากที่เป็น high gloss ที่มันแบบลื่นไม่ค่อยลื่นนะครับก็จะเป็นผิวสัมผัสแบบใหม่ ซึ่งจะเป็นแบบด้านๆก็สามารถ ควบคุมตัวหน้าจอได้แบบไหลลื่นเลย ใครที่ไม่ชอบควบคุมตรงนี้ก็สามารถกดที่หน้าจอได้เหมือนกัน เพราะเป็น touchscreen แล้วนะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆนะครับก็ยังมีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Dynamic Select นะครับหรือการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ตัวนี้ก็จะมี Eco Comfort Sport Individual นะครับผมแล้วก็จะมีโหมดเพิ่มเติมก็คือ Electric นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จ มันก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับผม แล้วก็เอาไว้ดู battery level ไม่มีอะไรนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Park Sensor นะครับผม ซึ่งสามารถเปิดปิดได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นปรับเกียร์ให้เป็นแบบ manual นะครับผมเพิ่มลดเสียงปิดเปิดหน้าจอตัวกล้องนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัว เอ๊ะตัวนี้ไม่มีกล้องใช่ไหมอ๋อโอเค ตัวเข้ากล้องนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกล้องแบบกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน แล้วอันสุดท้ายก็คือตัว traction control สามารถเปิดปิดได้นะครับต่อมานะครับมาที่เรือนไมล์ของเรานะครับ ซึ่งเรือนไมล์เจ้าตัว GLC Facelift คันนี้นะครับ ก็จะได้เรือนไมล์ที่เป็นแบบดิจิตอลเต็มตัวแล้วนะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยยังจะเป็นอนาล็อกอยู่เนาะก็จะทำรูปแบบออกมาได้สวยงามเลยนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น styling ของเขาอ่ะเดี๋ยวผมลองปรับเลย อันนี้เป็น styling แบบ progressive นะครับ เป็นแบบอวกาศ หรือจะเอาเป็นแบบคลาสสิกก็ได้สปอร์ตก็ได้นะครับ ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมตัวเมนูตัวนี้นะครับผมในหน้าเมนูของหน้าจอตัวหน้าจอเรือนไมล์ของเราก็จะเหมือนตัวหน้าจอกลางเลยนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ เพิ่มเติมก็จะมีตัวทริปเข้ามาเอาไว้ดูสถานะของรถนะครับ อัตราการสิ้นเปลือง วิ่งไปแล้วเท่าไหร่น้ำมันเหลือวิ่งเท่าไหร่ ก็สามารถดูในนี้ได้หมดเลยนะครับผมที่เหลือก็จะเป็น Navigator Radio Media อะไรพวกนี้ ต่อมาพวงมาลัยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าจะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับก็จะเป็น สาม ก้านท้ายตัดเหมือนเดิม แต่ว่าตัว Multi Function เนี่ยมีเพิ่มรูปลักษณ์ที่มันดูดีขึ้นนะครับ ส่วนตัว Multi Function นะครับก็จะเป็นปุ่ม Touchpad สองฝั่งเลย เพราะว่าฝั่งขวามือเนี่ยจะเอาไว้เล่นหน้าจอดิจิตอล ฝั่งซ้ายมือเอาไว้เล่นหน้าจอตัวกลางนะครับ ฝั่งซ้ายมืออย่างที่ผมบอกก็คือควบคุมตัวหน้าจอกลางนะครับ มีปุ่มบ้าน มีปุ่ม U-turn มีเพิ่มลดเสียงวางสายรับสายโทรศัพท์นะครับ ส่วนข้างขวานะครับก็จะเอาไว้เล่นจอที่เป็นจอดิจิตอลจอเรือนไมล์ของเรานะครับ ผมก็มีปุ่มบ้านเหมือนกัน แล้วสามารถเซตตัว limit control ได้นะครับ หรือว่า ตัว Distronic ก็ได้นะครับ ซึ่ง Distronic คืออะไร หลายๆ คนไม่ทราบนะครับ Distronic ก็คือคำบ้านง่ายๆอีกคำหนึ่งก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับ หรือว่าตัว Cruise ตัว Cruise Control ที่สามารถเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งให้เองได้ เพราะว่าถ้า Cruise Control ปกติทั่วไปเลยเนี่ย มันจะล็อกแค่ความเร็ว มันจะไปความเร็วนั้นๆ ถ้ารถเบรกเราตัวรถอ่ะไม่ได้เบรกเอง เราต้องเหยียบเบรก แต่ว่าถ้าเป็น Distronic หรือ Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาจะเหยียบเบรกเองให้ แล้วก็เวลารถมันขยับออกไปใช่ไหมครับเขาก็ขยับตามออกไปอยู่ที่ความเร็ว มากน้อยตามที่เราตั้งไว้เลย อันนี้คือข้อดีของตัว Distronic นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเว้นระยะห่างกับรถข้างหน้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหน โดยใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสตรงนี้นั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายเลยตัว Distronic โดดเข้ามาแล้วป้าบปิดประตูปุ๊บ ความรู้สึกอย่างแรกนะครับ เอาเรื่องขนาดก่อนเลยดีกว่าว่านั่งข้างหลังก็คงไม่ได้ซีเรียสมากนอกจากเรื่องขนาดที่ว่ามันนั่งสบายหรือเปล่านะครับ เข้ามาปุ๊บอย่างแรกเลยคือ โอเคเลย เพราะว่าอย่างแรกหัวผมไม่ติดนะครับ หัวผมเลยเยอะเลย มีหลังคาแก้วทำให้โปร่งใสมากกว่าเดิมด้วย อย่างที่สองนะครับคือเข่าผม เข่าผมนี่ห่างเป็นวาเลยนะครับ เมื่อกี้ท่านั่งที่ผมนั่งอยู่เป็นท่านั่งที่ผมเอาไว้ขับเองนะครับ ตัวผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนักอยู่ประมาณ เก้าสิบ โล ก็ถือว่านั่งได้สบายแบบสบายๆเลยนะครับ ตัวเบาะเองก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ผมเป็นพื้นผิวสัมผัสที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับผมไม่ได้แข็งกระด้าง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่านั่งแล้วเหมือนนั่งอะไรที่มันไม่ค่อยสบายนะครับ ถ้าผมนั่งรถคันนี้ไปต่างจังหวัดก็ถือว่าสบายๆเลย ที่ผมมีความรู้สึกว่า glc ควรให้มาเพิ่มเติมก็คือตัวเบาะที่อาจจะเอนลงไปได้สักเล็กน้อยนะครับ มันจะทำได้ดีมากเพราะองศาเนี่ยผมรู้สึกว่าเออนั่งไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมันยังโอเค แต่ถ้าเกิดเกินหน้านั้นอ่ะมันอาจจะเริ่มเมื่อยนิดนึงแล้ว เพราะโดยที่ว่าตัวเข่าเราเองเนี่ยครับมันมันมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับน่องเราอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เป็นรถเบนซ์ขนาดอ่าเป็น SUV ขนาดกลางที่ใช้ง่ายใช้งานได้ง่ายแน่นอน แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายมากเลยนะครับอ่ะข้างหลังมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีแอร์มาให้นะครับแอร์ซึ่งแอร์ก็จะมีแค่ฟังก์ชันเปิดปิดตัวลมเฉยๆไม่สามารถเพิ่มลดอุณหภูมิได้เนาะนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีตัว ISOFIX ไว้สำหรับอ่า ใส่คาร์ซีทได้สบายๆเลยนะครับผมแล้วก็พื้นที่กว้างนะครับในการเปิดประตูเนี่ยเปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยมันกว้างมากเลยนะครับ การขนย้ายพวกคาร์ซีทเข้าออกเนี่ยไม่ลำบากเลยสำหรับเจ้า ตัว glc คันนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้นั่ง ห้า คน ตัวนี้ก็มีที่ วางแขนมาให้แล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำมาให้อีกด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างครบครันเลย มีที่ใส่ของอีกเล็ก ๆ น้อยๆมาให้ด้วยเลย ก็ข้างหลังถือว่าผ่านผ่านแบบผ่านเลยนะครับผมทุกอย่างแล้วก็ใครที่อยากได้ความเป็น private นะครับ ตัวนี้ก็มี ม่านข้างมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นม่านข้างแบบอัตโนมือนะครับ ก็ใช้มือในการยกขึ้นยกลงเองเนาะเราอย่าขี้เกียจกันถ้าเกิดใครอยากขี้เกียจไป S Class นะครับทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยแต่อันนี้ก็เป็นแบบปรับมือก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับครบครันโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า Benz GLC สามร้อย อี AMG Facelift คันนี้นะครับยิ่งนับยิ่งนับวันชื่อรถเบนซ์ยิ่งยาวขึ้นยาวขึ้นทุกวันอ่าโอเคนะครับผมก็หลายๆคนคงอยากรู้แล้วเนาะเห็นทุกอย่างครบแล้วเนาะอยากได้แล้วราคาเท่าไหร่ คันนี้นะครับผมเป็นรถ Benz GLC สามร้อย อี อ่ะมาพูดชื่อกันใหม่อีกรอบนึงอะรถเป็นรถ Benz GLC สามร้อย E Facelift AMG นะครับผมรถปี สองพันยี่สิบ วิ่งมาเพียง สี่พัน กว่ากิโลเท่านั้น คุณได้ยินไม่ผิด สี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ออกป้ายแดงคันนี้มา สามล้านหกแสนเก้าหมื่น คุณประหยัดไปเลย ห้าแสน บาทนะครับ เหลือแค่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และไมล์เนี่ยน้อยนิดมากแค่ สี่พัน กว่าโลนะครับผมลองมาดูได้เลยประหยัดเงินไปเยอะนะครับ คุ้มค่าแน่นอนและรถเนี่ยออกมาแค่ปีเดียว รถคันนี้นะครับออกวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ก็เท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยมี warranty ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม เลย warranty ยังเหลืออีกประมาณ สอง ปีเต็มๆสำหรับรถ GLC คันนี้นะครับ ใครหาอยู่อย่าพลาดเลยนะครับผมเพราะว่านานๆนานๆเข้ามาที แล้วคันที่คันล่าสุดที่เข้ามาที่เป็นตัว Facelift คือ ห้า เดือนที่แล้ว ตอนนั้นผมขายไป สามล้าน สามล้านสามแสนเก้าหมื่นถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้เหลือแค่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ลองเข้ามาดูได้เลยนะครับผมหายากจริงๆเจ้า GLC ตัวนี้ก็ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยตามช่อง ทางที่โพสต์ไว้นะตรงนี้เลยนะครับผมก็ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับ แต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็เหมือนคันนี้แหละครับ ก็ติดต่อผมมาทาง YouTube เนี่ยแหละว่าเอ้ยน้องอยากขายรถพี่เบื่อแล้วติดต่อมาผมได้เลยถ้ารถนะครับผมส่งรูปรถส่งสำเนารถมาให้ ถ้าราคาไปกันได้ผมไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนนะครับผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วย และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับใครที่ดูอยู่นะตอนนี้นะ ดูอยู่ตอนนี้ยังไม่กด sub sub ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ใครที่ sub แล้วก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเหมือนกันนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ